สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2565 พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อม 10 รัฐมนตรีค่ะ ประกอบด้วยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ โดยข้อสังเกตนะคะ มีการตั้งข้อสังเกตถึงข้อกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์นั้นค่อนข้างรุนแรงค่ะ บอกว่านะคะพิการทางความคิด คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ต่อสายพูดคุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ถึงกรณีที่มีข่าวผู้เสียชีวิตจากการใช้กัญชาเกินขนาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยคุณชัชชาติเนี่ยก็ได้ออกมาแก้ไขนะคะว่าไม่ได้ให้ข่าวว่ามีการเสียชีวิตจากการเสพกัญชาโดยตรงแล้ว ซึ่งต้องไปดูสาเหตุอีกทีค่ะว่าเสียชีวิตมาจากสาเหตุใดนะคะ เหมือนเช่นกรณีโควิดนะคะที่มีโรคแทรกซ้อนที่ไปเร่งอาการหรือไม่ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแถลงนะคะวอลเลย์บอลหญิงติดโควิด -19 แล้ว 8 รายค่ะ และเสี่ยงมีติดเพิ่มอีกนะคะ หลังจากประเดิมชัยชนะในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 คุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ บอกว่าเสียดายโอกาสค่ะที่ผลงานกำลังดี แต่มองในแง่ดีนะคะ คือตัวสำรองจะได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นอีกด้วย